สามสิบห้าบาทแน่ลูกใหญ่ๆเนี่ย
เงาะมาจากจันทบุรี โลละสามสิบห้าบาทจ้า
โลร้อยห้าบาท
พ่อค้าบอกว่าสามสามโลร้อยห้าบาท
มันราคาแพง
สามโลร้อยบ่ได้จ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นรับมาแพง
ยังยืนยังถามหาอยู่เลย
เราเลยขายโลละสามสิบห้าบาทลูกค้ากำลังเลือกยิงยางยิงยางเลย
เอาจากโลพี่ร้อยนึงเอาโลนึง
โลหนึ่งเพิ่นก็ขายจ้าโลหนึ่งก็ขาย จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่เข้าบรรยากาศ สัปดาห์แรกของไอ เดือนมิถุนายนนะจ้ามื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สามของเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวสอนพาเลาะไอพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าภูเวียงนะจ้าเป็นของทีมงานป๋าฉลองชัยเฮาคือเก่าจ้าหรือว่าเสี่ยมืดผู้ใจดีจ้าพี่น้อง คนก็กำลังลังออกมาตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่ง คนยิงยางยิงยางแล้วจ้าเขาเจ้าออกมาจับจ่ายซื้อของ ค่ายากเวียกจ้าพี่น้องบ่ได้ทายหลายมือแล้วยากให้ยากหน้า ค่าวานเข่าไถหน้าจ้า อันนี้เพิ่นก็เป็นลานต้นไม้ แต่ว่าก่อนผู้ใดที่สิเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าคลิปหน้าเฮาสิได้เอง มีคลิปใหม่ๆเบิ่งคลิปใหม่ๆของช่องสาวสอนพาเลาะเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ตลาดนัดเช้าภูเวียงทั้งฝนลิ้นจ้าพี่น้องทั้งแดดออก มื้อนี้ มื้อเช้าพอเป็นครึมๆบัดสีสวยๆมาสามโมง กับฝนไก่มาลิ้นจ้าพี่น้อง ลิ้นทั้งลิ้นทั้งฝนทั้งแดดจ้ามื้อนี้ แต่ว่าสาวสอนพาเลาะกับพาเลาะคือเก่าจ้า ตลาดนัดเช้า ไปน้ำนัดเช้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ออกมาทางพี่ ร้านนี้แม่ลาสิขายหมากใหม่เด้อจ้าพี่น้อง หันอวยมาทางนี้อ้ายลาสิขายกุ้ง กุ้งขาละหนึ่งร้อยบาทจ้า
หลายครับ
มื้อนี้ขายดีบาย
ว่าหันดีปานไหนครับว่าต้องกินเห็ดปอ
<laughs> มื้อนี้ พ่อค้าขายกุ้งบอกว่า พ่อค้าขายกุ้งเพิ่นว่าเห็ดเพาะนั่นเหมือจ้าพี่น้องนั่นได้ขายกุ้งคนกินเห็ดเพาะจ้าแต่ว่าเบิ่งในขนาดคนกินเห็ดเพาะเขาเจ้าก็ยังมาหุ่มซื้อกุ้งลาวอยู่เด้แล้วขายถาดละหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้าพี่น้องกุ้งของลาวนี่มาใหม่ๆสดๆจ้าพ่อค้าใจดีทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมจ้าพี่น้องอวยมาทางนี้เป็นหมากเงาะ อันนี้หมากเงาะโรงเรียนแม่ลาวเราสิขายโลละห้าสิบบาทจ้าเอามาสดๆใหม่ๆจากต้นเลยตั้งแต่ขวนก็บ่ทันได้ปิดออกจ้าพี่น้อง ขวนงามะนี่เราบ่ทันได้ปิดออกอยู่เพราะว่าเล่าไม่ไม่ งามจ้าพี่น้องเราสิขายโลละห้าสิบบาทแซ่บอยู่มื้อเช้าสาวสอนพารอซื้อแล้วจ้า เขาเจ้าเลือกยิงยางยิงยางอยู่จ้าร้านนี่ มีหมากล่องกอง หมากมังคุดแล้วก็มีคือกันจ้าแล้วก็มาขายคือกัน สาวสอนพาเลาะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ฝนกันยังลิ้นยังหน่อยอยู่ได้จ้าพี่น้องแต่ว่าคนก็ออกมาจับจ่ายซื้อซื้อของคือเก่าเนาะหอดมือหอดเวลานะหอดนัดของเพิ่นแล้วบ่ได้เอิ้นบ่ได้เว้ายากจ้าพี่น้องมาตามนัดคือเก่าก็สั่นสิว่าตลาดนัดติจ้านี่ร้านขนม มีไข่หงส์ไข่เต่าข้าวเมาทอดมีมันทอด กล้วยทอดจ้าพี่น้องแผนกทอดก็สิอยู่ด้านหลังกระทะละสิใส่สามใบหรือว่าสี่ใบเด้อจ้ากระสั่นทอดทอดบ่ทันหันใส่หน่อยใบ ร้านนี้เพิ่นก็สิขายต้นไม้จ้าพี่น้องนานี่ต้นไม้ขายดีแห้งเด้อจ้าเพราะว่าฝนตกลิ้น เข้าเจ้าสิออกมาหาจับจ่ายซื้อต้นหมอกต้นไม้จ้าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าต้นไม้ยิ้มสนุกสนานเอาเงินจ้ามือนี่ มีสุดต้นเลยถามพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นได้เด้อจ้าเฮาอยากได้ต้นบักซีดาบักเขียบบักมี่บักม่วง มีทุกต้นจ้าพี่น้องบักเงาะลงหลอกลงเลียนบักลำไยอีดอก็มีจ้ามีหลายต้นหันยับไปอีกฟังพุ่นเพิ่นสิขายเป็นเบี้ยบักฮุงเด้อจ้า คนกำลังเข้ามาจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ่อค้าแม่ค้าเฮาสิขายดีอยู่ดอกจ้ามื้อนี้เพราะว่าคนเริ่มเข้ามาจับจ่ายซื้อของแล้ว อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยบักฮุงพันเตียจ้าพี่น้อง อวยมาทางนั้นเพิ่นหุ่มซื้อหยัง ผักหอม
ของข่อยมันคือบ่แพ้เปล่า
ผักหอมเลยจ้าพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นมาเองเอาไปปลูกจ้าผักหอมมานี่เพิ่นก็จะสิซื้อไปปลูกเด้อจ้าแม่แล้วสิขายมาละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า
ข่อยมันคือบ่แพ้
สามมัดห้าสิบบาทแม่นบ่แม่ แม่แล้วสิขายมาเดียวยี่สิบบาทถ้าจ้าถ้าเฮาเอาสามมัดก็ห้าสิบบาทจ้า หอมเอาไปปลูกจ้าพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ ร้านนี้คน หน้านี้ต้นร้านต้นไม้สิขายดีก็มูเด้อจ้าพี่น้องอีหยังกะสู่เขาเจ้าบ่ได้เด้อ การซื้อการขายของต้นไม้หน้านี้ล่ะเป็นหน้าทำเงินของเพิ่นจ้าเพราะว่าฝนลงแล้วคนสิเริ่มซื้อพวกต้นหมอกต้นไม้ไปขายจ้า เข้าไปด้านในนั่นก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรคนก็แตกออกมาจากพวกเสื้อผ้าหน้าแพรคือกันเด้อจ้าพี่น้อง ทุกคน ขาย จ้าคลิปนี้ผู้ใดที่เขามาเบิ่งช่องสาวสอนพาเลาะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนในพาเลาะในเด้อจ้าสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่สู่น้องสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สาวสอนพาเลาะกะขอให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้ใดที่เขามาเป็นกำลังใจให้กัน จ้าคลิปนี้กะสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
พันไหนถามเลยครับผมถามเลย